สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอ่านไพ่ความรักของชาวราศีกันย์นะคะลัคนากันย์ ในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ วันที่ สิบหก ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนะคะ ท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก กันยายนถึงวันที่ สิบห้า ตุลาคม ความรักนะคะ ชาว ชาวราศีกันย์เป็นอย่างไรบ้าง ความรักของชาวราศีกันย์เป็นอย่างไรบ้างครึ่งเดือนหลังนะคะ การอ่านเป็นการอ่านทั่วไปเนาะ อย่างไรแล้วก็พิจารณาในการรับชมนะคะ เอาไว้เป็นแนวทางเอาไว้ เป็นแนวทางเอาไว้เป็นนิยายเรื่องนึงเนาะ อย่าไปซีเรียสนะคะ อย่าไปเก็บมาคิดนะคะ ในสำหรับบางท่านที่ไม่ไม่ตรงหรือว่าอ่า อะไรที่ดีก็เก็บไว้นะคะ อะไรที่ไม่ดีก็เดินผ่านนะคะสำหรับพลังไพ่ สำหรับคู่ที่ นะคะ คู่ที่กำลังคบคุยอยู่หรือว่าคู่กำลังคบหานะคะ ไพ่ของแม่หมอเนาะ ก็ จะเป็นลักษณะของ ในบางท่านที่กำลังมีปัญหานะคะ หรือว่ากำลังหาแนวทางที่จะ แก้ไขเนาะ เอาละค่ะ ความรักชาวราศีกันย์นะคะ ความรักชาวราศีกันย์หน้าไพ่นี้นะคะ เป็นไพ่ของความรู้สึก มีไพ่เจ็ดไม้เท้า ไพ่ Wheel of Fortune นะคะ โชคชะตา กาลเวลานะคะ เข้ามาเกี่ยวข้องในการตัดสินใจ ชาวราศีกันย์เหมือน กำลังหาคำตอบให้กับตัวเองอะไรสักอย่าง นะคะ ที่ทำให้เราเหมือนกับเราอาจจะไปคาดหวัง หรือว่าตั้งใจ ตั้งใจทำอะไรสักอย่างในความสัมพันธ์นี้ หรือความคาดหวังที่เรามีให้เขานะคะ มีไพ่ห้าถ้วย ไพ่ของความรู้สึก มันเหมือนกับว่าคุณไปคาดหวัง แต่มันไม่เป็นอย่างที่คุณคิดเนาะ สามถ้วยนะคะ ความสุข หรือว่า ความสำเร็จนะคะ ที่คุณได้ตั้งเป้าหมายเอาไว้เนาะ ตอนนี้กาลเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์สำหรับชาวราศีกันย์นะคะ กาลเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์สำหรับชาวราศีกันย์ในสิ่งที่มัน ในความสัมพันธ์บางท่านอาจจะกำลังคบคุยอยู่เนาะ หรือว่าสถานะไม่ชัดเจนนะคะ ก็มีเกณฑ์ว่าน่าจะความสัมพันธ์น่าจะไปดีกว่านี้เร็วกว่านี้ หรือว่าน่าจะชัดเจนมากกว่านี้ แต่มันอาจจะไม่เป็นอย่างที่คุณคิด หรือชาวราศีกันย์ในบางท่านหรือบางคู่นะคะ ที่กำลังมีปัญหากับหลายสิ่งหลายอย่างที่เก็บความรู้สึกของตัวเองไว้ในบางคู่เป็นแฟนกันสถานะคบกันอยู่ก็แล้วแต่นะคะ เราอาจจะไปคาดหวังหรือว่าไปคิดกับเขามากเกินไปนะคะ หรือซีเรียสมากเกินไปกับอะไรหลายสิ่งหลายอย่างที่เรากำลังตัดสินใจอยู่ หรือกำลังคิดวางแผนอยู่ในความสัมพันธ์ของเราณตอนนั้นนะคะ แต่ด้วยเหตุที่ว่า นะคะ ด้วยเหตุที่ว่ามันมีไพ่สิบไม้เท้าเนี่ยมันเหมือนกับเราเก็บความรู้สึกไว้ พยายามใจเย็นที่สุด พยายามรักษาความสัมพันธ์เอาไว้ ชาวกันยังรักษาความสัมพันธ์เอาไว้อยู่ ถึงแม้ว่าสิ่งที่ตัวเองคาดหวังหรือ หรือคิดอยู่ตอนนี้นะคะ ไม่เป็นอย่างที่คิดก็ ก็พยายามที่จะ ปรับนะคะ พยายามที่จะปรับ พยายามที่จะ บวกเข้าไว้นะคะ บวกความรู้สึกดีๆ พยายามที่จะรักษามันไว้ ถึงแม้มันยังไม่เป็นอย่างที่คุณคิด คุณกำลังพยายามที่จะ ทำให้ความรักของคุณยังคงอยู่ ในความรู้สึกของ ชาวกันเอง บางครั้งมันก็มีบ้างนะคะ ที่คุณรู้สึกอยากจะวีน หรือว่าอยากจะแสดงความคิดของตัวเองออกมา แต่คุณก็พยายามที่จะเก็บ และก็พยายามที่จะรักษาความสัมพันธ์สานต่อไป ในบางคู่อาจจะดูแล้วนะคะ ในสถานะไม่ชัดเจน กำลังคบคุยกันอยู่ หรือว่าความสัมพันธ์มันไม่ไปไหนเลย หรือไม่เป็นอย่างที่คุณคิดเลย แต่คุณก็พยายามที่จะเก็บนิ่ง ยอมรับ เป็นฝ่ายยอมรับ เป็นฝ่ายที่จะ เข้าใจมากกว่านะคะ ซึ่งบางครั้งเขาอาจจะเอาแต่ใจหรือว่าไม่เป็นอย่างที่คุณคิดวางแผนไว้เลย แต่คุณก็ยังที่จะรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้ ไพ่ นะคะ ไพ่ Hermit แล้วก็ไพ่ ไพ่ของชาวราศีกันย์ขึ้นนะคะ เป็นเป็นไพ่ Hermit เนาะ มีไพ่ราศีสิงห์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ ไพ่ Hermit ไพ่ผู้หญิงราชินีถือเหรียญ Queen of Pentacles นะคะ สองถ้วย คุณยังรักษาความสัมพันธ์อันนี้เอาไว้ คุณยังมีความรู้สึกที่ควบคุมตัวเองได้ ยังอยู่นิ่งๆ อยู่ในที่ของตัวเอง และยังไม่อยากจะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณแตกหักหรือพังลงนะคะ คุณยังมีความจริงใจให้กับเขา คุณยังเก็บหมุนความรู้สึกนี้เอาไว้ รักษาเอาไว้นะคะ ชาวกันยังสำหรับบางคู่บางท่านที่กำลังมีปัญหาหรือว่ากำลังที่กำลังใช้เวลาในการ ทบทวนหลายสิ่งหลายอย่างในความสัมพันธ์ แต่คุณก็ยังจะรักษาไว้ คุณก็ยังเพื่อที่จะสานต่อ นะคะ พยายามปรับมุมมองความคิดของตัวเองเพื่อที่จะยังรักษาเขาไว้อยู่ คุณยังมีความจริงใจให้กับเขา คุณยังจะพยายาม รักษาความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ เอาละค่ะ เราไปต่อนะ คุณยังพยายามที่จะสู้ พยายามที่จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ยังคงอยู่ ต่อไปเราไปดูชุดที่สอง นะคะ ชุดที่สอง ชุดนี้ความสัมพันธ์ชาวกันระหว่าง เขาคนนั้นนะคะที่คุณกำลังคิด ที่คุณกำลัง ที่คุณกำลังคิดถึงเขาอยู่เนาะ ที่คุณกำลังคิดถึงเขาอยู่นะคะชาวกันในสถานะแค่คนคุยสถานะคบคุยอยู่หรือว่าสถานะที่กำลังมีปัญหาตอนนี้นะต้องการหาคำตอบให้กับตัวเองหาแนวทางนะคะ ถามใจว่าตอนนี้เขาคิดอย่างไรหรือบางท่านอาจจะเป็นคนโสดนะคะชาวกันโสดอยากรู้ว่าความรู้สึกของเขาตอนนี้เขาคิดอย่างไรนะคะ แม่หมอจะเอาสถานะรวมกันอยู่นะแต่ว่าเดี๋ยวเรามาอ่านหน้าไพ่ แยกแล้วกันนะคะ ไพ่ชุดแรกของกันนะคะออกมาแล้ว ไพ่แบ่งเป็นสองชุดด้านบนคือเขาคนนั้นด้านล่างคือคือชาวราศีกันย์ เรื่องราวอาจจะสลับกันก็ได้นะคะ เรื่องราวอาจจะสลับกันก็ได้นะ เรามาดูความความรู้สึกของเราก่อน ไพ่ของชาวกันมีไพ่ แปดไม้เท้านะคะ Eight of Wands แล้วก็ ไพ่ Empress นะคะ มันเหมือนกับว่าคุณรักษาความสัมพันธ์นี้เอาไว้แน่นอน หรือความสัมพันธ์นี้อาจจะยาวนานมาแล้ว สถานะแค่คุยคุยสถาสถานะคนคบคุยอยู่ หรือสถานะคนรู้จักกันมานานนะคะ ไพ่ของเขาเป็น King of Pentacles แล้วก็ไพ่ The Tower หัวใจของเขาโค่นลง หัวใจของเขาโค่นลงแตกหักลง มันเกิดจากอะไรนะคะ ตอนนี้ชาวราศีกันย์นะคะ ความสัมพันธ์ ของคุณกับเขา เหมือนมี เรื่องที่ ต่างคนอาจจะ กดดัน หรือมีเรื่องไม่เข้าใจกัน สำหรับสถานะที่กำลัง คบคุยหรือสถานะที่กำลังคบกันอยู่ ไพ่ของเขามี Tower โค่นลง ไพ่ของเขามีความรู้สึกเสียใจ นะคะ แต่เขาก็ยังพยายามที่จะ เปิดใจรับฟังเราอยู่ เราอาจจะติดต่อไปหาเขา เขาอาจจะคุยกับเราอยู่ แต่เขาเสียใจในมุมของเขา เขาขาดคาดหวังในตัวเราเช่นเดียวกัน สถานะแค่คนคุย สถานะ คบคุยอยู่ หรือกำลังที่มีเรื่องระหองระแหงหรือความไม่เข้าใจ แต่เขาก็ยังที่คิดจะเปิดใจให้กับเรา สำหรับเราเราเหมือนกับ พยายามกดดันในตัวเขานะ เพราะมีไพ่ Knight of Wands อัศวินไม้เท้า เขาอาจจะเป็นคนที่ ค่อนข้างเป็นตัวของตัวเองนะ ในบางคู่ เขาเป็นคนที่มีไฟค่อนข้าง เป็นตัวของตัวเองนะคะ แต่บางสิ่งบางอย่างเราอาจจะไป เหมือนกับ ไปกดดันอะไรเขาหรือเปล่าในความสัมพันธ์ ไปทำให้เขาอึดอัดหรือเปล่า ไปอะไรบางอย่างทำให้เขารู้สึกกดดันในตัวเองนะคะ แต่ทั้งๆที่คุณอาจจะเจตนาดีกับเขา คุณอาจจะหวังดีกับเขา เนาะ อาจจะเอ่อให้ความคิดเห็น หรือการช่วยเหลือหลายๆด้านที่หวังดีกับเขา แต่บางครั้งเขามองว่าสิ่งที่เขาทำอยู่นั้นนะคะ ถูกต้องแล้ว และบางทีความคิดก็ต้องแตกต่างกัน หรือต่างฝ่ายต่างมีความคิดที่ต่างกัน ต่างฝ่ายต่างมีความคิดที่ไม่เหมือนกันเนาะ อ่า คราวนี้ตำแหน่งของเขามีไพ่หนึ่งดาบหกเหรียญ แต่เขาก็ ยังพร้อมที่จะเข้าใจอยู่เราอยู่นะ แต่สำหรับเราเราพร้อมที่จะ หาเหตุผลให้กับตัวเองละ ชาวกันเริ่มรู้สึกว่าคุณไปคาดหวังในตัวเขา แต่มันไม่เป็นอย่างที่คุณคิด คุณพยายามเปิดใจใช้เวลานานมากพอสมควรสำหรับบางคู่ที่กำลังคบคุยกันอยู่ก็แล้วแต่ คุณเหมือนกับว่าคุณไป คาดหวังหรือว่าผลผลออกมามันต้องออกมาชัดเจนมากกว่านี้ แต่สำหรับเขาเขาอาจจะยังไม่ตัดสินใจก็ได้ ทำให้ชาวราศีกันย์เริ่มไตร่ตรองพิจารณาถึงความถูกต้อง ถึงความถูกต้องที่จะเป็นไป เหมือนคุณไปคาดหวังให้เขาอยู่ในสิ่งที่คุณวางแผนไว้ หรือว่าต้องการเป็นอย่างที่คุณคิด หรือความชัดเจนในความสัมพันธ์ หรือคนแค่กำลังคบคุย สำหรับคนคบคุยอยู่ก็ต้องการความชัดเจน แต่สำหรับคนที่คบกันอยู่ก็ต้องการที่จะ เห็นอะไรที่มันชัดเจนมากกว่านี้ในการสร้างความสัมพันธ์ ดังนั้นเขาอาจจะ รู้สึกกดดันตัวเองเขาอาจจะเป็นตัวของตัวเองค่อนข้างสูงและคราวนี้เขาก็ต้องมาโดนกดดันหลายอย่างเขาก็เลยมีความรู้สึกว่าเขาก็ยังที่จะเปิดใจกับเราอยู่นะ เขาก็ยังรู้สึกเสียใจเขารู้สึก อึดอัดพอสมควรแต่ก็ ยังโอกาสให้กับเรา เขาเปิดใจแต่คุณต้องการความชัดเจน ดังนั้นนะคะ ไพ่ของเขา ยังขอโอกาสเริ่มต้น ไพ่ของเขายังมีโอกาสที่จะเริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นใหม่กับเราหรือบางครั้งเขาอาจจะเสียใจในสิ่งที่เขาทำผิดพลาดไปเขาก็ยังมีใจให้เราอยากจะเริ่มต้นอยากจะขอโทษอยากจะขอคืนดีเปิดใจที่จะแก้ไขแก้ตัว สำหรับเขาคนนั้นของชาวกัน แต่สำหรับชาวกันแล้วชาวกันคงจะไม่มีเวลามากมายนักนะคะคุณรู้สึกว่า Emperor เข้ามาความเชื่อมั่นตัวเองค่อนข้างสูงและคิดว่าดีที่สุดแล้ว อืมบางครั้งในบางท่านนะตอนนี้ชาวกันอาจจะอยาก คิดจะแยกย้าย คิดจะเลิกราหรือถอยออกมา ถ้าหากเขายังไม่ปรับหรือแก้แก้สถานการณ์ให้มันดีกว่านี้หรือไม่ลงมือทำอะไรสักอย่างนะคะเขาก็จะ คงจะ อาจะชาวกันอาจจะไม่ให้โอกาสแล้วหรือว่าต่างคนต่าง มองไปข้างหน้าดีกว่าไหมถ้าต่างคนต่างไม่เข้าใจกัน นี่คือความคิดของชาวราศีกันและในขณะเดียวกันเขาขอเริ่มต้นใหม่แต่สำหรับคุณคุณคิดว่าถ้าไปด้วยกันไม่ได้มันก็ควรจะจบเพียงเท่านี้ มากกว่าคุณมีข้อเสนอหรือว่าอะไรที่คุณวางแผนในสิ่งที่คุณคิดเสนอให้เขาว่า เออมันมันมันควรที่จะ ได้รับคำตอบ ที่ชัดเจนมากกว่านี้ นะคะกับการเวลาที่ผ่านมา ในบางท่านอาจจะเป็นสถานะแค่คนคุยสถานะกำลังคบคุยอยู่ตอนนี้ อ่าหรือกำลังคบกันอยู่ตอนนี้นะคะถ้ามันยังไม่พัฒนาหรือว่ามันยังเออยังเหมือนเดิมอะไรอย่างนี้เนาะความคาดหวังที่ชาวกันให้กับเขามันไม่เป็นอย่างที่คุณคิดคุณพร้อมที่จะ อืมเป็น เรียกตัวเองกลับมารักตัวเองมากขึ้นเราพยายามที่จะ หาคำตอบให้ตัวเองอย่างชัดเจนว่าจะอยู่หรือไปมันเป็นช่วงเวลาที่ชาวกันกำลัง แต่นะคะชุดแรกที่เราดูก็คือกันยังพยายามที่จะรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้อยู่ แต่ในขณะเดียวกันกันก็มีความเด็ดขาดและก็เด็ดเดี่ยวอยู่ในใจลึกๆถ้าหากมันเป็นไปไม่ได้จริงๆก็ต้องถอย การเริ่มนิ่งมากขึ้น และกำลังหาคำตอบให้ตัวเองอยู่นะคะแต่ชาวกันคนเขาคนนั้นของชาวกันก็ยังอยากจะขอโอกาสอยู่เหมือนกันนะ ไพ่ค่ะขอไพ่ความสัมพันธ์นี้นะคะระหว่างเขาคนนั้นกับชาวกันเนี่ย จะกลับมาหากันได้ไหมหรือว่า หยุดเพียงแค่นี้ Devil สามถ้วย The World ราชินีเหรียญ รา ราชาดาบ ความสัมพันธ์นี้ยังทุลักทุเลนะคะ ความสัมพันธ์นี้ยังทุลักทุเลยังไม่สามารถที่จะปล่อยมือต่อกันได้ มีไพ่ Devil ยังมีความรู้สึกบางสิ่งบางอย่าง ที่ต่างคนยังมีความผูกพันอยู่ ยังมีความรักที่ห่วงใยกันอยู่ แต่คนหนึ่งอาจจะเก็บความรู้สึกอีกคนหนึ่งอาจจะต้องการที่ เหมือนกับต่างคนอีกอีกฝ่ายหนึ่งเขาก็อาจจะจริงจังกับเราเช่นเดียวกัน และอีกฝ่ายหนึ่งกำลังคิดทบทวนคิดเยอะนิดนึงนะคะ ในความสัมพันธ์แต่คุณสองคนก็เหมือนจะ รักกันและมีความผูกพันอะไรลึกซึ้งอยู่นะคะ ที่ไม่สามารถที่จะแยกกันเป็น The World คุณยังมีความรู้สึกที่ยังห่วงหาอะไรกันอยู่นะคะ เป็นไพ่ใต้สำรับเป็นห้าเหรียญ ดังนั้นความสัมพันธ์มันเหมือนกับกำลังห่วงใยรักษาความสัมพันธ์นี้ยังไม่สามารถปล่อยมือกันได้ ดังนั้นโอกาสที่ชาวกันจะให้โอกาสชาวเขาคนนั้นของกันนะคะ น่าที่จะเปิดโอกาสนะ แล้วก็ให้เวลากันอีกสักพัก ความสัมพันธ์นี้ก็ไม่น่าที่จะหลุดรอยไปนะคะ ดังนั้นเนาะสำหรับชาวราศีกันนะคะกำลังตัดสินใจอยู่นะตอนนี้เนาะความรักความห่วงใยคุณยังมีต่อกันอยู่ ดังนั้นก็ลองใจเย็นๆนะคะ ค่อยๆปรับค่อยๆแก้กันไป อย่าเพิ่งใจร้อนในช่วงเวลานี้นะคะ ช่วงนี้ก็เริ่มเข้าเดือนเมษาอากาศเริ่มร้อนเหมือนกันนะคะ ก็ไว้เป็นแนวทางเนาะยังไงก็ยังรักษาความสัมพันธ์ยังไม่ตัดทิ้งหรือว่าห่างกันไปไหนนะ แต่เหตุผลมันก็ค่อนข้างที่จะ เออน่าคิดอยู่เหมือนกันนะคะ แต่ชาวกันก็คงจะยัง รักษาความสัมพันธ์นี้ไว้อยู่นะคะ ต่อไปเราไปดูคนโสดของชาวกันบ้าง คนโสดชาวกันค่ะ คนโสดนะคะ ไพ่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ชาวกันช่วงนี้คนโสดเป็นอย่างไรบ้าง มีไพ่ Hermit นะคะ เป็นไพ่ มีไพ่ Hermit สองถ้วยสี่ดาบนะคะ คนโสดชาวกันนะคะ ยังมองหาคนที่จริงใจที่จะเข้ามานะคะ ตอนนี้ก็คิดคิดเก็บเก็บอยู่เหมือนกันนะคะกำลัง ต้องการใครสักคนนาน หรือมีเกณฑ์ที่คุณจะเจอคนใหม่ที่จะเข้ามา เข้ามาสื่อสารเข้ามาจริงจังนะคะ กับคุณแต่คุณก็ใจเย็นอยู่เหมือนกันนะคะ พยายามอยู่ในที่ของตัวเอง พยายามควบคุมความรู้สึกของตัวเองนะ คนโสดคุณรู้สึกมีพลังงานบางอย่างไพ่ Hermit เข้ามาเป็นไพ่ของชาวราศีกันย์อยู่แล้วนะคะ ไพ่ Hermit เข้ามาเหมือนกับว่าคุณกำลังใช้พลังงานที่ ใจเย็นที่สุดในการคัดสรรคนที่เข้ามาในช่วงเวลานี้ Temperance นะคะเวลา เวลานะคะแล้วก็ขอเริ่มต้นใหม่แล้วก็เรื่องต้องการความรักที่สมบูรณ์แบบที่สุดดังนั้นชาวกันในเดือนมีนาคุณยังพยายามที่จะใจเย็นอยู่โลกของตัวเองนะคะและก็มีคนหยิบยื่นเข้ามานี่คุณก็ยังเก็บความรู้สึกได้ดีดังนั้นนะคะวันเวลาคุณจะต้องเจอคนที่ใช่แน่นอนใกล้ๆแล้วเหมือนกันนะคะอาจจะเป็น ธรรมดาก็ธันวาเนาะ ราศีธนูนะคะ นะคะมีเกณฑ์แน่นอนมีเกณฑ์ที่จะเจอคนที่ใช่เร็วๆนี้หรือว่าคนที่ถูกใจเร็วๆนี้สำหรับชาวราศีกันย์คนโสดนะคะใจเย็นๆค่อยๆค่อยๆไต่ตรองค่อยๆเลือกนะคะอย่าเพิ่งใจร้อนคนที่อยู่ในใจคุณกำลังจะเดินเข้ามาขอให้พลังงานนี้จงบังเกิดกับชาวกันย์คนโสดนะคะก็เป็นกำลังใจช่วยนะคะ แม่หมอก็ขอเป็นกำลังใจช่วยให้กับ ทุกท่านนะคะชาวราศีกันย์ไม่ว่าสถานะแค่คนคุยสถานะ คบรักกันอยู่หรือกำลังมีปัญหานะคะ ขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างค่อยเป็นค่อยไปอย่าใจร้อนคิดว่านะคุณความสัมพันธ์ของคุณยังคงอยู่แน่นอนนะคะและคนโสดที่กำลังเจอคนใหม่เข้ามาหรือคนที่ใช่เร็วๆนี้นะคะขอไพ่อวยพรค่ะ โอเคนะคะก็ประมาณนี้สำหรับเดือนมีนาชาวราศีกันย์ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะโอกาสหน้าเราพบกันใหม่วันนี้แม่หมอขอตัวไปก่อนสวัสดีค่ะ